ขอบคุณหลงมากนะครับ ที่เอาจริงแล้ว
เดี๋ยวพูดก่อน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 
ก็ คือ
ได้ได้ได้ อะไรอะไรอะไร
เขาเป็น พลังบวกที่มาในรูปแบบทั้งเพื่อน ทั้งคนที่ทำงานด้วยกัน ทั้งแบบหลาย ๆ อย่างแฟรงค์เป็นไม่ใช่แค่เพื่อนให้หลงเป็นอะไรที่หลงไม่มีอ่ะเป็นให้หมดเลยอ่ะ
เหมือนหลงอ่ะเข้ามาเติมเต็มอะไรหลาย ๆ อย่าง ที่มันขาดไปเหมือนแบบคำว่าเพื่อนอ่ะคือผมก็เล่นมา หลายเรื่องแล้วก็สนิทกับหลาย ๆ คนแต่กับหลงนี่มันแบบมันเหมือนมัน